สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บมื้อนี้ก็มาถามเจวันนะครับผมเจวันเพิ่นฝันดีปานใดครับผม
ตอนเย็นๆมาให้
มีข่าว
ยามเรียง
เจวัน
ว่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ก็สิมาบอกตัวเลขนะครับมื้อนี้
เจวันเพิ่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสก
ฝันเนาะ
ฝันแล้ว
เขาเริ่มนะครับเด้อ
ครับเด้อ
จ้ะ
ไปฟังกันครับพี่น้อง
ตาตีตาลาดหน้าพี่น้อง
FC ครับผม
โอ้ยแอดมินก็ตกใจ
อยาก
แม่นมาใส่มา
รายงานหลาย
คร
ค่ะเจัวัน
บสวัสดีครับ
ผมเนาะ
อ่า
ครับ พ่อแม่
ตอน
ค่ะ
พี่น้องนะครับเนาะ
เย็นๆน้องมาหาเฮง
เนี่ย
ยามเรียงวันนี้วันที่เท่าไหร่
มีข่าวว่า
อืม
เจวันเพิ่น
เออ
ฝันเนาะครับเด้อ
ฝันแล้ว
ค่ะ
ตาตีตาลาดหน้าพี่น้อง
โอ้ยแอดมินก็ตกใจ
อยาก
แม่นมาใส่มา
รายงานหลาย
ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
รายงานเนาะครับเนาะ
ญาติ FC
เออ
พลาด
บ่ได้ข่าวนำกันค่ะ
เนาะครับเนาะ
อืม
เพราะว่าปกติฝันนี่สิจำตัวเลขบ่ได้
ครับผม
มีขึ้นมีเมื่อคืนนี่ฝันเราจำตัวเลขได้ค่ะ
อืม อันนี้มือขึ้นนะเจวันเนาะ
ฝัน แม่นค่ะฝันตอนสิแจ้ง ดีใจหลายว่าเจ้าของถูกแล้วนะ
อืม อืม
ฟ้าวไปเอาเงินนะคะ
มือขึ้นนี่ก่อนนอนได้ขอปูอยู่บ่เจวัน
ตอนนี้
กราบขออยู่ค่ะ
โอ้กราบขอปู
อันเพราะว่ามากราบมาอธิษฐานขอปู่อยู่นี่
โอ้อยู่หอเนาะ
ค่ะอยู่หอปู่ก็บอกว่าให้ไป ไอ้จองหมอแคนไว้ให้พ่อเด้อหน้ากองกอยแม่นบ่เมื่อคืนนี่
โอ้
โอ้แม่น
ปูบอกจังสั้น
ก็เลยว่ามันก็เลยคิดในใจล่ะได้อยู่แล้วล่ะปู่ได้หลายกว่านี้ก็ได้มาปู่ก็เลยว่า มีคนคิดในใจพ่อก็รู้แม่นบ่ล่ะ บอกมาตรงๆโลดพ่อให้หลายก็หมอแคนก็ให้ได้ดอกแม่นบ่จ้า
<laughs> เออ
อืมแม่นแม่น
เราก็สิ ว่าก็เว้าในใจว่าหันอยากได้อีหลีก็ไปบอกลูกโลดนะ
โอ
หันได้หลายก็ห้มอแคนลูกก็สิเอามาให้คือเก่าหั่นล่ะก็คือความคิดที่ว่าปู่เว้าออกมาล่ะจ้ะ
คือ ฟัง ฟังปูเว้า
แม่น
และอธิษฐานไปพร้อมเลย
ค่ะแม่น
ความหมายนี่แม่นบ่
ค่ะตอน้ปู่เว้าว่านี่ก็เว้าในใจคือปู่ว่าหั่นล่ะ
โอ ครับผม
ค่ะก็บอกให้ปู่ว่าบอกมาตรงๆโลดปู่นะ
อืม
ลูกกันให้ได้หลายกว่าหมอแคนคือจังอันพ่อว่าหั่นล่ะ <laughs> บัดนี้ก็เลยไปนอนล่ะฝันนั่นหลายคืนมันก็จำบ่ค่อยได้เนาะค่ะ
อ่า ครับผม
ก็มีคืนนี้ที่จำได้ตอนแรกกันย่างไปแล้วฟังเลขไปนำทางซั่นถือ
อืม
ครับผม
ลอตเตอรี่อยู่ในมือ เลขออก กันสามตัวท้ายนี่พวกจำบ่ได้แต่ว่าจำได้แต่ว่ามีศูนย์อยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าศูนย์หยังหั้นนะค่ะ
สามตัวท้าย
สาม
ค่ะสามตัวท้ายนะ
อืม
ช่วงสามตัวท้ายแล้วเรามาเป็นรางวัลต่อมานะรู้ว่าจะเจ้าของถือแต่ว่าบ่รู้ว่าถือกัน บนหรือล่างหั้นนะค่ะ
โอ้แต่ว่า
แต่ว่าสามตัวท้ายนี่เห็นบ่
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาแล้วคือ
ฮะ
แม่นบ่
ลอตเตอรี่นี่ ยังบ่ทันได้ถือแต่ว่าตัวที่ถือนี่เป็นตัวที่ซื้อไว้ตัวที่มัก
โอ้
ก็คือตัวที่ฝันตองกัน
อืม
ตรงกับเลขรถนะคะ2259
2259
ค่ะ
มันออก
ฝันว่าเลขออก59
โอ้
ก็เลยเบิ่งอ้าว ถือบ่น้อก็เลยมาจับลอตเตอรี่เจ้าของเบิ่งฮ้องว่าซั่นค่ะย่างไปนำทางเทิงห้อง ก็เลยฟ้าวชวนเสี่ยเอกพาไปขึ้นเงินแหน่ว่าซั่น
อืม
ดีใจหลายบัดนี้ร้านขึ้นเงินน่ะเป็นร้านขายกับข้าว
ครับผม
เป็นร้านขายกับข้าวขึ้นพอขึ้นเงินแล้วเพิ่นว่าอุดหนุนกับข้าวยายนำแหน่ว่าซั่นก็เลยซื้อกับข้าวย่างกินอยู่นำทางค่ะได้เงินแล้วดีใจเด้ได้อุดหนุน
โอ้ขึ้นหมดเลย โอ้
อืม
เพิ่น
คนละบน
จำได้แต่ว่าหาเก้าเนี่ย
ฝัน
โอ้ปรับเสียงสิ
ค่ะ เลขที่ออก
ฝันว่ามันออกแล้ว
โอ้เข้าใจแล้วเออ
ค่ะเลขออกหาเก้า
โอ้
แล้วก็มาเบิ่งมาเช็คเบิ่งว่าเจ้าของถูกบ่นะคะ
อ่า
ได้มาเบิ่งโอ้ยถูกเองก็ซั่นพาไปเอาเงินแน่ซั่น
ครับผม
อืม
ได้พาอันเสกเลยพายางไปเอาเงินเลยเอาอันเพิ่นเลยโอนเงินเข้าบัญชีให้ค่ะ
โอ
ได้ 100,000ว่าซั่นแต่ว่าอีกเจ้าอื่นนี่บ่ทันได้ไล่ว่าซั่นเด้ค่ะ
้ เออ
ไปเอาเจ้านี้ก่อนเจ้านี้ได้หลายกว่าหมู่ว่าซั่นเด้ค่ะ
อื
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าหันถือก็ไปเอาเลยว่าซั่นเด้
ม โอ
อืม
ก็เลยเอาลอตเตอรี่เอาหยังไปคืนเงินนำเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
้
แต่ว่าสามตัวนี่เจวันเห็นเป็นท้ายเก่าบ่
โอ้
บ่ค่ะแต่ว่าจำได้คือจังเลขมันออกก่อนหน้าหาเก้านี่คือจังมันมีศูนย์แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นอิหยังแต่ว่า
โอ้เรียก
โอ้
แต่จำบ่ได้ตัวนั้นแต่ที่จำได้ก็คือหาเก้าที่เอาไปคืนเงินน่ะค่ะ
อืม
หาเก้านี่เอาไปคืนกันพร้อม
แม่นค่ะ
สลากกินแบ่งอ่า
แม่นค่ะเอาไปคืนเพิ่นก็โอนเข้าบัญชีให้เลยเพิ่นว่าแม่บ่หักดอกแม่ให้ลูกเต็มว่าซั่น
อืม
ให้เต็มเลย
ให้เต็มเลยค่ะอันแต่ว่าแม่บ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวหนูสิอันแม่โอนเข้าบัญชีหนูเลยเดี๋ยวหนูสิอุดหนุนนั่นแม่ หนูบ่มีเงินสดเด้ดอกแม่ก็หาก็เลยเด้อค่ากับข้าวอะดอกก็เลยซื้อกับข้าวนำเพิ่นนะคะซื้อทั้งข้าวทั้งอันแนวกินนำเพิ่นใส่ถุงให้
อืม
อืม
ได้เงินแล้วนะคะเลยอุดหนุนเพิ่น
อืม
เพราะว่าเจ้าของถูกเลขก็เลยอุดหนุนเพิ่นน่ะนะ
อืม
ถูกหาเก้าดีใจหลายค่ะย่างไปเอาเงินเลย
อืม
เสี่ยเอกว่าพาไปเอาเงินแน่น่ะ ถูกเลขเนี่ยนี่นั่น ได้100,000กับเจ้านั่นนะคะได้ฟ้าวไปคืนเงิน
เพื่อได้ยินกับหูเลยเนาะครับเนาะหาหาเก้านี่เนาะ
ค่ะคือ เลขออกหาเก้าก็ห้องเลยค่ะก็เลยออกมาเช็คมันในโทรศัพท์ถือได้ไปเนาะวันนี้
<laughs>
<laughs> เรียกว่าถือขึ้นมาโอ้ยจะมาถืออีหลีเนาะว่าเลขออกอีหลีแล้วนะคะโอ้
เออ ว่ามันในชีวิตจริงเนาะไม่ได้แทบเป็นฝัน
ย ค่ะ แม่นค่ะความฝัน
<laughs> เออ
ปกติสิจำบ่ได้เลยค่ะ
ครับผม
เห็นตัวเลขอะไรก็จำบ่ค่อยได้มื้อนั้น
โอ้
อืม
เห็นคือจังเก้าหรือเจ็ดอีหยังที่ว่ามันฝันนะว่าเก้าอยู่ข้างหน้าน่ะ
ครับผม อืม
บ่ฮู้ว่าอีหยังมันมีอีหยังอีกนะ
เป็นเรื่องล่างเนาะ
ค่ะแต่อันนี้คือจำได้เลยหรือว่าปู่เราสิเฮ็ดให้มันจำได้คือจัง 27ที่เพิ่นมาเขียนใส่มือให้เนาะ
อืม
ครับผม
อันนั้นก็จำได้จนว่าเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้คือกันค่ะ
อืม
ว่าออกหาเก้านี่ล่ะก็ดีใจฮ้องว่าซั่น เรียนนำถนนมาทั้งห้องฟ้าวไปเอาเงินเลยย้านบ่ได้
อืม
ที่เนี่ยไปขึ้นเงินได้เรียบร้อย
นี่ล่ะค่ะ ค่ะเพิ่นโอนเข้าบัญชีให้เรียบร้อย
เนาะครับเนาะ
เพิ่นว่าแม่บ่หักของลูกดอกว่าซั่นให้ลูกเต็มเลยว่าซั่น
อื ม
เพิ่นเลยแม่โอนเข้าบัญชีหนูเลยเด้อดอก ก็เลยเพิ่นเลยโอนเข้าให้เพิ่นก็ขายกับข้าวยืนขายกับข้าวเรื่องโอนเงินให้
อืม แสดงว่าต้อง
ค่ะ
เอาบัดนี้ให้ถามแม่นซื้อกับข้าวซื้อหลายปานใดบัดนี้
เป็น อยู่ตาราง
ในความฝันน่ะบ่รู้ว่าซื้อหลายปานใดแต่ว่าอุดหนุน้เพิ่นนะคะแล้วก็ย่างกินมานำทางได้เงินแล้วดี้ใจแล้วก็เสี่ยเอกเอ้ย้
โอ โอ้ โอ โอ
ทั้งยิ้มมานำทางตื่นขึ้นมายังยิ้มอยู่เด้อ
แล้ว อืม <laughs> ยิ้มจะได้ความ
แม่น
แม่น
ฝันเนาะ
ค่ะ
อืม
ตื่นขึ้นมายังยิ้มอยู่
มันก็ตรงกับทะเบียนรถเรามาเฮง
เออ เนาะ
ทะเบียน อ่ะอันนี้ก็คือรถ
2259 ที่ฝันว่า
คันกระบะ
รถกระบะเสก
แม่นค่ะ
กระบะเด้อคันนี้
คนอัดเต็มรถนั่นล่ะ
อ
ถ้ากันนั่งในรถจนเต็
อืม
ืม
ม
อืม
คือเลขสี่ตัวมี2259แค่นั้นค่ะพี่น้อง FC
ค่ะแล้วก็มาตรงกับเลขปู่บอกเด้
กูบอกว่างได้เจ้
เมื่อนั้นแม่ครู่จำผิด
อืม
ที่บอกให้ยิ้มแล้วรวยกับเสี่ยเอกแล่นลงมาเอาน่ะบ่แม่น97ค่ะ
ฮะ
เป็นเลข95
อืม
เอ้า
แม่ครู่บอกให้ ปู่บอกว่าเอาอันยิ้มแล้วรวยกับเสี่ยเอกน่ะรวยว่าเสี่ยเอกย่างแล่นลงไปดูน่ะไปหามาดู95มีบ่อ้าวปู่คือวางซั่นลูกซื้อมามีแต่59ว่าซั่น
อืม อืม
ซื้อ59ก็บ่ถูกแล้วอันบ่ไปเอา95แล้ววางสิ
อืม
อืม
แม่ครู่เพิ่นน่ะจำผิดเพราะว่ามันเขียนไว้อ้ยู่
โอ โบ
ว่าปู่น่ะให้เสี่ยเอกกับอันยิ้มแล้วรวยน่ะแล่นลงมาเอา 95เนาะยิ้มแล้วรวยเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะเลขตัวนี้ 95
อ่า โอ้
มันก็เป็นตัวเดียวกัน
บาดนี้ลอตเตอรี่เพิ่นได้ไปก่อน
ตัวเดียวกันครับพี่น้อง FC
กะบ่แม่นมันก็บ่ได้คือ579นี่
อืม
แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะตัวเดียวแม่ครู่กะ97กับ95มันก็ในสามตัวนี้เฮากลับเอาแม่นบ่ค่ะ
เออ ครับผม
นี่ล่ะค่ะ
โอ้มันก็
แล้วอันปู่ก็ว่า
ตรงกัน
มหาเฮงเอาไปหมดแล้วล่ะเลขตัวนี้ว่าซั่นแต่ต่องวดพุ่น59 95มหาเฮงเหมาหมดแล้วว่าซั่น
อื
อืม
ม
แต่ว่ามันก็บ่รู้ว่ามันซื้อไว้แม่นบ่ค่ะมหาเฮงเหมาไปหมดแล้วมา ตั้งแต่ลอตเตอรี่มา
อืม ก็เมาน้ำกันครับแม่คู่ครับ
เอาก็สิบ่เอานำแม่ครู
แม่นบ่ค่ะโอ้สิแม่นแล้วล่ะ
อ่าเมาน้ำกันนั่นแหละครับ
ตัวนี้นะ
เพราะว่าปู่เราบอกว่าพ่อบอกไปแล้ว
แม่ครูเอาเป็นคนเอาให้แอด
แม่น
เออ
เพราะว่าแอดบ่ได้หยิบมีแต่เรากวาด
อืม
นั่นล่ะค่ะเพราะว่าสิแม่นปู่เราสิมาย้ำ
อืม
สิได้เอาหมอแคนมาให้พ่ออีหลีบ่สินะ
อืมหลังออกพรรษาเพิ่นว่าเพิ่นจะฟ้อนใส่หมอแคนดิเจวัน
เพราะว่า ให้ไปจองไว้เลยตั้งแต่มื้อนี้บ่นั้นมันจะบ่ทันเนาะ
เอาไหม อืม
ครับผม
บัดนี้พ่อเอ้ามันสิบ่ทัน อ๋อ
อืม
ว่าแต่ปู่ให้ลูกตรงๆในใจนะว่าแต่ปู่ให้ลูกตรงๆ เอาเน้นๆให้ลูกโลดลูกสิจัดให้นะ นั่นล่ะค่ะแล้วมาขึ้นก็มาฝันเลย
เออเมื่อคืนนี่เห็นเจวันเว้าอยู่พูน
อืม เออ
แม่นบ่มาหาเฮงนะ
ท่านอยากเบิ่งอ่ะท่านอยากกันได้หมอแคน
แม่นค่ะ
เออหมอแคน
มาล่ำให้เนาะให้ลูกมีโชคมีลาภ
แม่นค่ะ ค่ะ
เออเมื่อคืนนี้นะคะคลิปเมื่อคืน
ปู่ว่า
แม่นค่ะเมื่อคืนปู่ก็ว่าอีนางกองกอยอย่าลืมเด้อไปจองให้พ่อไปเริ่มจองตั้งแต่มื้อนี้เลยแล้วว่า
อ่า
แม่น
<laughs>
เอ้า
แม่น
แม่น
ในอย่าเลยคิดในใจนะ จองแต่มื้อนี้นะเอาลูกบ่มีเงินเลยล่ะพ่อว่าดาสิเนาะ
อืม
ลูกบ่มีเงินเลยล่ะบ่มีจังได๋มันบ่แพงดอกเราว่ามันว่าเราว่ามันบ่แพงหมอแคนน่ะบ่แพงดอก ไปจองไว้โลดมันสิบ่ทันเขาสิติดงานนะ
อืม
บาดนี้ก็คิดในใจว่าหาแม่นบอกลูกตรงๆลูกก็สิไปจัดให้ให้หลายกว่าหมอแคนคือจังปู่ว่าล่ะคิดในใจพ่อก็ได้ยินแล้วนั่นพ่อรู้อยู่เด้ว่าผู้ใดว่าซั่นนี่อีนางกองกอยเหรอซั่น
อืม
พ่อก็เลยว่า
อืม
โอ
แล้วก็คิดในใจคือปู่ว่าอีหลีนั่นล่ะค่ะ
้ แต่ว่าได้เม็ดเดียวเลยค่ะ
แล้วบาดนี้ ก็มานอนล่ะค่ะก็เลยฝันล่ะว่าเลขออก59นั่นล่ะหรือว่าปู่สิมาย้ำให้วันก็บ่รู้เนาะ
อืม อืม
นั่นล่ะ
อืม
วันก็คิดว่าสิเป็นตัวนั้นบ่สินะ นี่เพราะว่าวันก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายเด้ค่ะเลข5995เนาะ
ครับผม
มันซื้อไว้หลายค่ะอีหลีเพราะว่า มันซื้อมาแต่ต่องวด
อืม
ซื้อซุงวดเลขตัวนี้ เพราะว่า มากอยู่แล้วตามอยู่แล้วค่ะเลข59กับเลข79ซื้ออยู่แล้วค่ะ
อ่า มันก็อยู่ในนี้เนาะครับเนาะครับเนาะ
ค่ะมันก็ไป
เออ
เพราะว่ามี57มี 79
อ่า อ่า
ค่ะ
579มาแต่ไสคือมหาเฮง
แล้วปู่บอกเด้ปู่บอ
ตีใส่กันครับผม
โอ้
กว่าคิวที่ห้า
โอ้
คิวที่ห้าลำดับที่98
อืม อืม
ก่อนสิฮอด 98
กว่าสิฮอด98ก็คือ
อ
เออแม
97ว่าก็
่น
ืม
เลยเอามาจับใส่กันแล้วพญานาคน่ะไปให้พากันไปเบิ่ง
อืมอืม
พญานาคน่ะมีเจ็ดเพิ่นสิเขียนเจ็ดไว้เจ็ดแม่นบ่ค่ะเขียนเจ็ดไว้เจ็ดแล้วก็
ครับผม
อยู่หัวน่ะหัวก็เป็นเก้าแล้วว่า
อืม
แต่หัวเป็นเก้าไปเบิ่งเด้อว่าซั่นอยู่พญานาคว่าเลยว่าเอ้า หัว ปู่บอกให้ไปเบิ่งองค์ซ้ายมือ แต่ว่าเพิ่นบ่มีเศียรแหมค่ะเศียรยังทันได้มีเด้
อืมเขียนยังไม่มี
อืม
ก็คือเจ็ดค่ะแม่น
องค์ปู่
ว่าก็เลยตีล่ะหรือว่าปู่สิไปบอกให้ไปเบิ่งความยาวพญานาคบ่750เมตร
อืม
ความยาวเนาะ707 เจ็ดอยู่แล้วเนาะ50เมตรเนาะความยาว50 เมตรหรือปู่อาจสิบอกไปเบิ่งตัวนี้บ่จังซี่นะ
อืม เออความยาวของ วงที่ว่าสร้างนี่ติ
ค่ะแม่นค่ะ นี่ล่ะว่าจะ
อืม
เลขรางวัลที่หนึ่งที่ปู่บอกว่าศูนย์อยู่ไทยอาจสิเป็นตัวนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
อืม
อาจสิเป็น790หรือว่า750ก็ได้เพราะว่าเลขปู่
เออ บ้านเป็นประกัน
แม่นค่ะเอาบ้านเป็นประกันแต่ว่าหัน
ครับผม <laughs>
เต็มให้ไปบ้านหลังคุณนะคะ
อืม
ครับผม
อืม
บ้านเลขที่572
อืมบ่มีศูนย์เด้572
เออ
572มีศูนย์
อ่า
ศูนย์
เนาะครับเนาะ
ศูนย์อยู่หลักหน่วยไหมมาให้
ก็ จะว่างวดในบ้านเป็นประกันนะพี่น้องอืม
ก็พิจารณา
ค่ะ
มีศูนย์เด้
ดู
ผู้ใดบ่มีเงินเนาะค่ะเนาะให้มาเลี้ยงแถวอยู่นี่
อืม
อืม
แม่ครูสิแจกอยู่บ้านหลังแจกเงินอยู่บ้านหลังนี้
อืม
ค่ะ บ้านเลขที่570นี่แหละค่ะ
หรือว่าอีกตัวหนึ่งครับมีศูนย์ก็คือปูบ้านทรงไทยที่เพิ่นให้ไว้
อ่า
940 เนาะค่ะ
ก่อนไปเออ
ค่ะ 940
ก็ 940 มีศูนย์
เพราะว่า เลขใบเงินใบนั้นนะคะ74 79กับ49 47หรือว่า79ก็ได้เนาะค่ะเฮากลับเอาแม่นบ่
ครับผม
เพราะว่าใบเงินใบพันงวดว่าหันเขาถึง รางวัลที่หนึ่งทั้งสามตัวท้าย
ครับผม
งวดนี้ก็มีรางวัลคือกันค่ะ
เอาเนาะครับเนาะตามนั้นนะครับเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับแนวทางของเจ้วันเพิ่น
ค่ะ
ฝันในสัตว์เพิ่นเลยมาบอกไว้ เว้าให้ฟังพ่อแม่พี่น้องฟัง
ค่ะ ดีใจร้าย
ครับผม
อาจจะว่า บ่ได้ยิน
อ่า
บ่รู้
เจวันก็สรุปมาแล้วนะครับพี่น้อง
บ่เห็น
FC เมื่อนี้นะครับผม
เจ้วันเพิ่นมาเว้าให้ฟังนะครับเด้อ
เสี่ยเอกสิลงให้พี่น้อง FC เมืองฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเพื่อเริ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกก็สวัสดีครับ